วันนี้มีรถ B2140S นะคะ เข้าใหม่1คันนะคะ จากร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ติดตามเราได้ที่ช่องทางเพจ Facebook นะคะ ร้านสมคิดการค้าแล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะ อันนี้นะคะเป็นรถ B2140S นะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะทำงาน 93 ชั่วโมงนะคะ สวยไม่มีที่ติค่ะ นี่นะคะ สีสันเดิมๆทั้งคันนะคะ น็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี 61 นะคะทำงานอยู่ที่ 93 ชั่วโมง นี่นะคะ สีหัวน็อตนะคะ ยางสวย เป็นรถใช้งานน้อย ไปพร้อมกับโครงกันอ้อยนะคะ แล้วก็มีโรตารี่นะคะ โรตารี่ RX 83A นะคะ ตัวนี้ด้านหลังสวยๆเลย สีเดิมทั้งคันนะคะน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ รถคันนี้ 209,000 บาทค่ะ ไปพร้อมกับโครงกันอ้อยแล้วก็โรตารี่ตาช้าง RX 80A ตัวนี้เลยนะคะ 209,000 บาทนะคะ ตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีแน่นทุกจุดปกติทุกระบบนะคะ สวยงามเลย นี้ นี่โครงกันอ้อย 93 ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงการทำงาน 94 วันนี้ 94 ก็สวยๆค่ะ B2140S นะคะ ตัวนี้นะคะ ไปพร้อมกับโครงการอ้อยและก็โรตารี่นะคะ ราคา 200,000 กับ 9,000 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจก็โทรจองออนไลน์ได้นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0979712677 นะคะ 0817682479 ร้านสมคิดคิดการค้าของเราตั้งอยู่ที่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ 209,000 บาทนะคะ ขายเฉพาะเงินสดแล้วก็จัดสำหรับลูกค้าธกสค่ะ